ฉันไว้ให้ไปออกข่าวหน้าหนึ่งไปหาช่องแปดช่องสามช่องหนึ่งให้เรียกตัวฉันไปฉันจะฉันจะประกาศให้ทั้งทั้งประเทศเลยว่าทำไมการ BTS บริการแบบนี้ ไอ้แค่ขนมเก็บกุ้งมันผิดกฎหมายเหรอ
สถานีบางแค
ถามว่าขนมเก็บกุ้งเนี่ยมันผิดกฎหมายเหรอ
บางแค โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ถามว่า กินชิ้นนึงต้องผิดกฎหมายด้วยเหรอ
บางแค Station
สถานีบางแคครับ
Please mind the gap between
มัน ไม่ใช่
ผู้โดยสารครับบางแคครับ
train and platform.
โมโห ฉันอยู่ด้านบริการมานะไม่ใช่ฉันอยู่นั่นนะ
ครับบางบางแคนะครับ ขออภัยด้วย
บางแคก็ช่าง
ลง
แต่ทำไมฉันต้องเสียงดัง ฉันต้องการให้นักศึกษาหรือคนไหนคนหนึ่ง เอาฉันไปออกข่าวหน้าหนึ่ง
ไม่ครับผู้โดยสาร
ฉันจะประท้วง ฉันจะประท้วงไอ้ BTS บริการแบบนี้
ไม่มี
ประตูรถกำลังจะปิดกรุณาอย่ายืนขัดขวางบริเวณประตู
ได้ไงไอ้แค่ขนมเก็บกุ้งอะผิดกฎหมายเหรอกินชิ้นเข้าปากอะผิดกฎหมายเหรอ
ขอบคุณค่ะ The doors closing.
สรุปอยู่ BTS หรือ
Please stand back from the door.
MRT
คุณไม่ต้องมาขอร้องฉันหรอก
Thank you.
ประชาชนเนี่ยเขารู้
สรุปผมอยู่ไหนกันแน่
โธ่
BTS หรือ MRT
เขาดีกับคุณเนี่ยเขามีสมองมีสติมีปัญญาเขาศึกษามีการเขามีศึกษาสูง ไอ้คนที่มันทำแบบเนี้ยสติปัญญามันต่ำมันขุนร้องเรียนฉันร้องเรียนมาแล้ว แต่ฉันต้องการให้ประชากรให้ประชาชนทุกคนรู้ผู้โดยสารทุกวันเนี้ย
สถานีต่อไปสถานีหลักสองซึ่งเป็นสถานีปลายทางประตูรถจะเปิดทางด้านขวา
ให้เขารู้ ไอ้ขนมเก็บกุ้งอันนึงเนี่ย
ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT
ยังไม่ได้ขึ้น BTS ฉันผิดกฎหมายเหรอ ฉันใส่เข้าปากแล้วมันผิดกฎหมายเหรอ
Next station หลักสอง This is the end of the line.
นี่ฉันกินอยู่ยังไม่ได้กินเลย
Train doors open on the left.
ถาม ว่า มือซ้ายถือขนมเก็บ
Thank you for choosing the MRT.
กุ้งมือขวาถือแบตไอ้ตัวเหรียญและอีกชิ้นหนึ่งถือขนมเก็บกุ้งใส่ปากอะผิดกฎหมายเหรอฉันอยากให้ออกข่าวหน้าหนึ่งที่ฉันทำแบบเนี้ยฉันจะได้รู้ว่า คนที่บริการอ่ะ มันไม่ใช่ ฉันอยู่นักบริการนี่ถ่ายนี่ถ่ายรูปฉันไปถ้าว่าฉันผิดจริงถ่ายเลยฉันอนุญาตให้ถ่ายทุกคนให้ออกข่าวหน้าหนึ่ง